ครับผมสวัสดีครับ วันนี้ช่างเพชรจะมาเตือนภัยนะครับ กับอาการแอร์ไม่เย็น ระวังดีๆนะครับ อาจจะทำให้เสียตังค์หลักหมื่นได้นะครับ เพราะว่าปล่อยไว้ นาน เดี๋ยวเรามาดูกันครับว่า สาเหตุเกิดจากอะไรครับผม D-Max คันนี้นะครับ สาเหตุที่คอมเพรสเซอร์มีปัญหาหรือคอมเพรสเซอร์พังสายรั่วบ่อยนะครับ สาเหตุเกิดจากอะไรนะครับ อย่างแรกนะครับก็คือ แผงคอนเดนเซอร์ตันเป็นอย่างมากนะครับ การระบายความร้อนเหลือไม่ถึงครึ่งนะครับ ได้แค่ 40 30 40%เท่านั้นนะครับ เพราะว่าฝุ่นเยอะมากนะครับ ส่วน ให้ดูหม้อน้ำนะครับ หม้อน้ำรถยนต์นะครับ ซึ่งแผงแอร์จะอยู่ติดกับหม้อน้ำนะครับ ถ้าแผงแอร์ตัน หม้อน้ำตัน ไม่ได้ส่งผลให้แค่เฉพาะคอมเพรสเซอร์แอร์หรือระบบแอร์เท่านั้นนะครับ จะลามไปถึง เครื่องยนต์มีปัญหาได้เลยนะครับ นี่นะครับ ช่างเพชรจะมาเตือนภัย ถ้าแอร์ไม่เย็นให้ตรวจเช็คนะครับ แผงหม้อน้ำแผงแอร์ตันมากไหม ถ้าเคสนี้นะครับก็ อันตรายนะครับ เพราะว่าคอมเพรสเซอร์พังไปแล้วนะครับ เสียตังค์ค่อนข้างที่จะเยอะนะครับ ก็คือคลิปนี้มาเตือนภัยสำหรับคนที่ใช้รถ ทุกท่านนะครับผม